เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ไก่กับแอปเปิ้ล ไก่เขากินบ่หวาดบ่ไหว เขาเขี่ยเล่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันหลายแฮงแหมจ้ะ ล้นปาก พู้นน่ะ บัดนี้เขี่ย เขี่ยเล่นจ้ะ รอเวลาถ้าเข้าเล้า เพราะว่าปล่อยออกมาตั้งแต่เช้าจ้ะ มื้อนี้ปล่อยแต่เช้า ก็เลย เบิ่งนางดำ เสียงนางดำจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ได้ออกแต่เช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ออกแต่เช้า ก็เลยแบบว่าประมาณว่าอยากเข้าแล้วนะ อยากเข้าเล้าแล้ว อยากเข้าเล้าแล้ว แต่ว่าหังบ่ยอมเข้าเด้อจ้ะ จนกว่าเฮาจะมีแนวล่อเข้าแหละ เอาตัวหนอนล่ะจ้ะ พิเศษแหน่ล่อเข้า เข้าง่ายถ้ามีตัวนั้น ปกติก็เอิ้นก็เข้าอยู่จ้ะ แต่ว่าหังเล่นโตแหน่จักหน่อยนะ พู้นน่ะ นางดำ บ่กินบ่หยังเลยเด้จ้ะ จะอยู่ประมาณนั่นแหละ พู้นน่ะ บ่กินนี่จ้ะ ก็จะวนจะฮ้องอยู่ซั่นแหละจ้ะพี่น้อง อยากเข้านะ อยากได้ อยากกินตัวหนอน ว่าซั่นเถาะ ก็จะวนอยู่หั่นแหละ มึงมาล่ะ มาวน นี่ หันมาทางนี้จ้ะ มึงบัดทีนี้พี่น้อง ไก่แม่ทิพย์ก็ชอบอยู่นำคนเด้จ้ะ มึง ชอบอยู่นำคน วนเฮา หวงพร้อมเด้จ้ะพี่น้อง เป็นไก่จั่งใดบุ มึงหวง เป็นไก่ที่ขี้อ้อนที่หวง มึงหวงแบบ มึง บ่ให้ตัวอื่นเข้าใกล้เด้จ้ะ ตัวอื่นเข้าใกล้แม่ทิพย์บ่ได้เด้ จะหวง ตัวนี้ นางขี้เล่น จะเข้าเล้าแล้ว แต่ว่าหังบ่อยากเข้า ต้องมีแนวพิเศษให้ก่อน จั่งสิเข้านะ บัดนี้ยิ่งเฮามาอยู่นำจั่งซี้แฮ่งมักเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่อิหยังจั่งเป็นจั่งซั้น ก็จะอยู่จั่งซี้ล่ะ ทำความสะอาดขนเซยบัดทีนี้ นี่แหละจ้ะ ก็จะอยู่จั่งซี้ ไก่มักอยู่นำคน ถ้ามีคนมาอยู่นำนี่ โอ้ย มักคัก มักหลาย บัดนี้อากาศก็เริ่มเย็นจ้ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้จ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็มาอยู่บ่ได้ดนเด้จ้ะ แม่ทิพย์อะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์ก็มาอยู่ทีละคราว แม่ทิพย์ก็เข้าบ้านจั่งซี้นะ มื้อนี้ล่ะจ้ะ อันนี้เซย มึงหันมาไปทางนางดำ มึงจะพุ่น อุ้ย แอปเปิ้ล นี่อีกตัวหนึ่ง คนละตัวเลยจ้ะ จำผิดจำถูกเด้ เพราะว่ามันมีอยู่สี่ตัวคือกัน มีนางดำที่แปลกหมู่ เลี้ยงไก่ไข่จ้ะ ถ้าเขาได้ออกจั่งซี้ เขาแบบว่าเขาไข่ดีนะจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่แม่ทิพย์เลี้ยงไก่มา น่าจะ 2 ปี 3 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่แม่ทิพย์มาอยู่บ้านหลังนี้ นางดำน่ะก็ 3 ปีกว่าจะเข้า 4 ปีแล้วเด้จ้ะ ไก่น่ะจ้ะ เพราะว่าไก่มันจะอยู่ได้จักปี อยู่ได้ประมาณ 7 หรือ 8 ปีจ้ะพี่น้อง ไก่ถ้าแบบว่า ถ้าอายุขัยเขาอีหลีนะจ้ะ ถ้าอายุขัยเขาอาจจะอยู่ได้ส่ำนั้นจ้ะ 7 หรือ 8 ปี ถ้าเป็นไก่ไข่นี่ก็ 7 ปีนี่ก็เริ่มแบบว่าบ่ไข่ บ่ไข่แล้วจ้ะ เริ่มแบบสุดไข่เห็นไหม เริ่มบ่มีไข่แล้วจ้ะ 6-7 ปีนี่เริ่มแบบไข่สิเริ่มจะหมดแล้วจ้ะ เริ่มจะสุด นางดำนี่ก็จะเข้า 4 ปี จะเข้า 4 ปีแล้วจ้ะ นางดำนี่ มึงนางนี่อย่าเข้ากล้อง ตัวนี้คุ้นเด้อจ้ะ ตัวนี้คุ้นๆ วนคน ไก่มักอยู่นำคน ไก่แม่ทิพย์มันบ่หลายโต มันเลยเลี้ยงง่ายจ้ะ มันเลยเลี้ยงแบบว่า มันเลยมึงแบบว่าสมบูรณ์แหมจ้ะ แม่ทิพย์ว่านะ แม่ทิพย์ไปเห็นไก่หมู่เพื่อน เพิ่นก็เลี้ยงคือกัน แต่เพิ่นเลี้ยงหลายแหมจ้ะ เพิ่นเลี้ยงหลายหลาย ไก่เพิ่นนั่นบ่ไข่สมบูรณ์ ก็แม่ทิพย์ว่าบ่ไข่สมบูรณ์เพราะหยัง ขนเขินก็ร่วงแหมจ้ะ ร่วงขนข้างหลังนี่ เห็นตั้งแต่หนังแหมจ้ะ บ่มีขนจั่งซั้น เป็นหม่อง ไปเลยจ้า บ๊ายบาย